กระเป๋าเป็นนั่นคืองามแต่ว่า ใจกระเป๋าเป็นนั่นบ่ เอ้ยหมวกสีเขียวกับกระเป๋าไหมคะ เขาจะมาซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้า <laughs> ซื้อรองเท้าคัตชูใส่กลับบ้าน กูละประมาณ 3,000 อยู่หรอก <laughs> 3,000 คูณ งามงามเป็นแต่ใส่สบาย อัน พวกเจ้ารู้บ่หนานี่มันหนาอีหยัง หน้านี้เป็นหน้าประเทศสวีเดนหน้านี่หนาหนาหนาหยาบหนามึนเด้อพี่น้อง หน้าหยาบหนามึนหนาหนา หน้าหยาบหนามึน โอ้อุ่น อุ่นอุ่นนี่แม่ <laughs> แตกใส่หน้ากูซะปอบ <laughs> บ้านนอกก็บ้านนอก บ้านนอกคอกตื้อสะดือตู้ <laughs> 4 โมงเอ้ย3 โมง 4 โมงครึ่งพอดีเนี่ยจ้ะ4 โมงครึ่งเป๊ะพอดีเลย มันมืดเห็นปะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเวลารถบัสกับรถไฟ เปลี่ยนเวลาออก ปกติข่อยสิขึ้นรถ4 โมงแลงอันนี้มัน ขึ้นมาเร็ว15 นาที หน้าประเทศสวีเดนหน้านี้เป็นหน้าหยาบหน้ามึนหน้า ว่าหน้าหยาบหน้ามึนจังได้มองได้เขาก็ปิดหมดมองได้เขาก็ปิดหมดปิดหมดหน้าแม่หน้าบ่ปิดไม่เราเนี่ยหน้าสู่ฟ้า <laughs> หน้าสู่หิมะคักหน้าหยาบหน้ามึนมองได้เขาก็ปิดบังหมดแต่หน้าเนี่ยสู่โอ้ย โคตรแมงนี่แกมัน สันดอกค่อยว่า ฝรั่งเขาบ่เย็นเด้เด็กน้อยฝรั่งผู้ลงคนพี่น้องมองคอนี่ก็บ่ผูก หมวกก็บ่ใส่เขาเกิดอยู่เมืองหนาวเนาะเฮานี่อยู่เมืองไทยเฮาเป็นคนไทยแม่นบ่ล่ะเฮามาอยู่จั่งซี้ บัดทีนี้อุ่นเฮาก็บ่กิน <laughs> กินนมกินเนื้ออิหยังคือแต่เขาเนาะร่างกายเฮามันก็สิเย็นกว่าเขาเด้พี่น้องขนาดฝรั่งจ่อยๆนี่โอ๊ย เขาจ่อยเขาก็ ร่างกายเขาก็บ่คือของเฮาเนาะ เขาจ่อย ฟันนี่น่ะจ่อยๆน่ะใส่เสื้อเฮาบ่ใส่ผ้าพันคอนางย่างเซยข่อยน่ะสิตายอยู่ ข่อยละหนาว นางละเสยเตยเวยปันมาตดนางบ่หนาว ไปคลิปนี้คลิปว่า <laughs> ประเทศสวีเดนหน้านี้เป็นหน้า <laughs> ด้านหน้าหนา <laughs> ว่าหนาหนาหนาด้านยังได้บ่ล่ะ ย่างที่ก็เย็นหนาวทวนทวนอยู่น่ะหนาวออกก่อนพี่น้องเอ้ย ไปแล้วจ้าสิเข้าบ้านเฮ็ดงานสิเข้าเฮ็ดงานแล้ว <laughs> ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าเด็กน้อย ร้านเสื้อผ้าเด็กน้อยพี่น้อง ข่อยก็ซื้อเกิบซื้ออหย่างให้ลูกข่อยก็มองนี่ละย่างผ่านมาก็มาเอาเขาร้านนี้เลย ซื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยก็ต้องมีบัตรคิวด้วยค่ะนี่ จริงๆว่ามันย่างเขาไปซื้อเสื้อผ้าเทเลอเทเลอ <laughs> มีบัตรคิวก่อนนะคะปานไปธนาคาร <laughs> มีบัตรคิวอยู่บ้านเขาต้องมีแบบนี้เนาะ เนี่ย <laughs> ไปแล้วจ้ะข้ามถนนก่อน เฮ้ย 4:30ไฟแดง กดไฟแดงก่อน <laughs> ไปเป็นมาเป็นเลย <laughs> มาใหม่ๆก็ งงไก่ตาแตกค่ะ ไปแล้วจ้า